สุภมัสดุ พระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธตรัสรู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยพระ ปัญญาคุณ บริสุทธิคุณ มหา กรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขอน้อมกราบ อภิวาทขอโอกาสมายังพระ อริยสงฆ์ ในครั้ง พุทธกาลในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ ท่านผู้รู้ทั้งหลาย ที่เป็น อริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์ เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรมสัมมาปฏิบัติ จงปรากฏชัด ต่อศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทท่าน ผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ติดตามเครือข่ายสายธรรมสายบุญ ในส่วนของวัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด สุพรรณบุรี โดยมีอาตมาภาพจันทโชโตภิกขุพระครูสุนทรจันทโรภาส มาอยู่กับท่านตรงนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตลอดถึงเสาร์อาทิตย์จะสถิตที่หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้านะ เท่าที่มอนิเตอร์เสียง เต็มเดซิเบลแล้วนะ เต็มที่เท่าที่ทดสอบถือว่า ลองปรับปรุงดูน่าจะดูดีขึ้นนะเดซิเบลเต็มเต็มที่แล้วนะอนุโมทนาแล้วล่ะนะ คิดว่าละใช้ได้แล้วหมดกังวลนะ แต่ก็ต้องทราบว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเครื่องมือที่สำคัญตรงที่ เราคุยกันแล้ว มันต้องได้ยินเสียงชัด เมื่อชมกันแล้ว ก็ได้เห็นภาพชัด และประการที่สำคัญที่ต้องการให้ชัดๆเลยเนี่ย นั่นคือเมื่อเสียงชัด ภาพคมชัด และที่สำคัญคือ ใจเราก็ต้องชัดด้วยกันด้วย คำว่าชัดๆในใจของเราต้องให้ตรงกันนั่น ให้ รู้เหมือนกันชัดๆว่า เรามาเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดแบบไหน อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันชัดๆอีกนะว่า แต่ละคนนะเรียนรู้เพื่อความอยู่รอด ในแต่ละฉบับของแต่ละบุคคลไม่ผิด ไม่ผิดสักแบบหนึ่ง ถูกทุกแบบ แต่จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์นี่แหละสำคัญนะท่านทั้งหลาย ดังนั้น ถ้าเรา รู้ว่าการ เรียนรู้เพื่อความอยู่รอดเนี่ย โยมจะรอดแบบ ผู้ที่ เอาตัวรอดแบบ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องค้นคว้า วิจัยให้ถ่องแท้ ถ้าจะเอา ความอยู่รอด แบบ ไหน แบบฉบับของแต่ละบุคคล ก็ได้หมดท่านทั้งหลาย แต่ต้องเข้าใจตรงกันชัดๆว่าแต่มาภาพขีดเส้นไว้ตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้ สีแดงเลยว่า ในที่นี้เนี่ยเรียนรู้เพื่อความอยู่รอด ในแง่ของ พุทธศาสนาตามคำสอนของพระศาสดา อันนี้เป็นหมุดหมายให้ชัดตรงกันเมื่อภาพชัดเมื่อเสียงชัด ใจชัดตรงกันแล้วว่าเราจะมาเรียนรู้เพื่อความอยู่รอด ปลอดภัยใน คำสอนของพระศาสดา ดังนั้นสิ่ง ที่สำคัญที่เรา จะต้องมาทำความเข้าใจไปพร้อมกัน ที่เรียนรู้ดีอยู่แล้วก็ขออนุโมทนา แต่การเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดในพระพุทธศาสนาเนี่ย เรียนรอดอย่างไร เรียนรู้รอดอย่างไรเรียนรู้เพื่อรับรอง ว่า ร่างกายนี้เนี่ย มันมี พระไตรลักษณ์อยู่ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาสามอย่าง ทีนี้วิธีการที่จะเรียนรู้เพื่อความอยู่รอดของเราว่าร่างกายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ไหม ใช่ ทุกหนึ่งในจำนวนร้อยแปดใช่ไหมก็เรียกว่าทุกร้อยแปด ทุกอะไรอ่ะ ทุกของความแก่ก็หนึ่งในจำนวนทุกร้อยแปดใช่ไหม ใช่ ทุกเป็นโรคมะเร็งก็เป็นหนึ่งในร้อยแปดใช่ไหมใช่ โรคเกาต์ใช่หืดหอบใช่ความดัน เบาหวาน โรค สะเก็ดเงินสะเก็ดทอง โรคร้อยแปดอยู่ในร่างกายนี่แหละมีตับเป็นโรคตับมีไตเป็นโรคไตมีทุกอย่างเป็นโรคทุกอย่าง เมื่อเรารู้ว่าในร่างกายเนี่ย ท่านทั้งหลาย เมื่อเราอยู่บนกองทุกข์เนี่ย จำเป็นไหมที่เราจะต้องไปทุกข์กับมัน จริงๆไม่จำเป็น จำเป็นไหมว่าชีวิตเราเกิดมาต้องดิ้นรนขนขวาย มีความสมหวังมีความผิดหวังนั่งท้อ มีคนดูถูกดูถางมีคน แบ่งแยกชนชั้น คนบ้านนอกเข้ากรุงมุ่งหางานทำ เกาะประตูร้านบ้านไหนเขาก็ไม่รับ ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอย่างที่เขา ที่ สื่อออกมาหลายๆสื่อนะก็จริงนะโยม ชีวิตจริงมายิ่งกว่าละครนะ ดังนั้น ใน ตรงนี้อาตมาภาพมองโดยส่วนตัวแล้ว ผนวกเข้ากับการประพฤติปฏิบัติไม่มีตรงไหนที่วิกฤตเลย เป็นเรื่องธรรมดาของธรรมชาติ ที่จะต้องประสบกับอนิจจังทุกขังอนัตตา ฉะนั้นวิธีการของเราจะต้องทำอย่างไร อันนี้สำคัญนะ พิธีการก็คือว่าเมื่อเราลงมือที่จะเรียนรู้กับมัน หาวิธีการป้องกันหาวิธีป้องกันแก้ไขให้มันเบาบางจางลงไปจนในที่สุดเราชนะกับมัน เพราะต้องอาศัยปัญญา เคียงคู่รู้ค่ากับความอยู่รอดด้วย ต้องอาศัยปัญญา เรียนรู้รู้ค่าของปัญญาที่จะนำพาเรารอดด้วยโยม มีอะไรเป็นตัวอย่าง มีในสมัยที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงประทับบนแน่น บนแท่นกำพลบรรดุศิลาอาสน์ บนแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์ ชั้นดาวดึงส์เทวสถาน ในท้าวอมรินทราชธิราช ได้ทูลถึงธรรมอันประเสริฐที่สามารถอำนวยมรรคผลให้แก่ผู้ประพฤติตัวปฏิบัติตนกำจัดเสียซึ่งพยานอันตราย ที่เกิดขึ้นจากหมู่มนุษย์ และสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายให้พ่ายแพ้ไปด้วยอำนาจของ อานุภาพ ที่ได้ประพฤติและปฏิบัติท่องบนสัตยายทรงจำไว้ซึ่งธรรมจะมีอยู่หรือพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ดูกระดูก่อนมหาราช ธรรมที่ยัง มีผู้ประพฤติให้ประสบสุขเช่นนั้น มีท้าวอมรินทราธิราชจึงทูลถามต่อไปว่าธรรมนี้ชื่ออะไร พระพุทธเจ้าทรงพระบรมครู จึงตรัสว่าธรรมนี้ชื่อว่า ปัญญา บารมีโยม ท้าวอมรินทราธิราช ทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงพระสัทธรรมนี้ พระบรมศาสดาทรงแสดงซึ่งปัญญาบารมีที่พระองค์ได้เคยสร้างมาแล้วในอนันตชาติว่าปัญญาบารมีสามสิบทัศนี้เป็นยอดแห่งธรรมที่ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะทรงบำเพ็ญมาแล้วอย่างเต็มเปี่ยมจึงได้ตรัสเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลใดได้เขียนได้สักการะบูชาก็ดีได้สดับฟัง ทุกวันก็ดี ก็จะเป็นผู้ที่มีสมบัติ มีสมบัติเข้าของเป็นอันมากผู้ใดได้ท่องบนท่อง ทรงจำไว้สาธยายทุกวัน ผู้นั้นจะพ้นจากพยานอันตรายทั้งปวงปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งปวง เทวดาย่อมให้พรและความรัก บุคคล นั้นผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติบารมี สามสิบทัศนี้ ก็ไปบังเกิด แก่ตนย่อมประสบ สมบัติสามประการก็คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติแม้จะปรารถนาเป็นพุทธภูมิปัจเจกภูมิสาวกภูมิอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม อานนท์พระอานนท์ นะ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปัญญาบารมีจบลงแล้วท้าวอมรินทราธิราชแสดงตนเป็นอุบาสกน้อมเอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต โดยเหล่าเทวดาทั้งหลายก็ได้ บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นอันมาก ด้วยการสืบ นะสืบเรียนรู้แก้ไข จนเลิกช้ำจิตช้ำใจ ได้เป็นแนวทางตัวอย่าง นะ ดังนั้นเป็นบทเรียนอย่างล้ำค่า กับการเกิดมาแล้วเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตา พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้ในเชิง คุณภาพเพื่อที่จะ ให้ทราบถึง ข้อความภายในของมันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็สำคัญที่ จะให้เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมจับจองเป็นเจ้าของด้วยกันนะ ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาตามพระไตรลักษณ์นี้เป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน จึงขอทำความเข้าใจด้วยปัญญาบารมีดังกล่าวนี้ ดังนั้นท่าน สาธุชนท่านผู้ชมท่าน ที่ติดตามรับชมทั้งหลาย ก็ขอ ทำความเข้าใจ ปรารภไว้ ในเบื้องต้นเพื่อให้เกิดบุญเกิดกุศล แก่เราท่านทั้งหลาย พอสมสมัยได้เวลา ก็ขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมาเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว ขออำนวยพร
คติ ธรรมจาริ ติน นา ชีวิตจะรุ่งเรืองนา เชิญมาเข้าวัดทำบุญ